อ่า ไล่อากาศเส้นนี้นะครับ
ขันได้สบายครับ ครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะรีวิวสินค้าตัวหนึ่งนะครับ เพิ่งได้รับมาวันนี้ ประมาณห้าโมงเย็น นะครับผม วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ ก็คือสินค้าตัวนี้เป็นอะไหล่เครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์นะครับ เป็นของ Mitsu Slim Inverter นะครับ เป็นแผงบอร์ดคอยล์ร้อน อ่า ที่อยู่ด้านนอกตัวบ้านนะครับ ผมสั่งมาจากร้าน ร้านในสั่งมาจาก Lazada ก็แล้วกันนะครับ สั่งมาจาก Lazada ก็คือผม แชทคุยกับทางร้านแล้วว่าตรงรุ่น ทางร้านก็บอกว่าโอเค แล้วเขาก็ จัดส่งมาเก็บเงินปลายทางนะครับ สามพันสองร้อย บาท ถ้วน อ่ะ เรามาแกะดูกันเลยนะครับ ก็ด้านนอกก็ห่อมาอย่างนี้ มี อ่า เทปบอกระวังแตก ด้วย ผมก็จะแกะนะครับ ก็คือ ค่อนข้างจะมีราคาหน่อย หรือว่ามันเป็นเกี่ยวกับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะ เราก็ต้อง มีการถ่ายวิดีโอเพื่อเป็นหลักฐานไว้ด้วยนะครับ ใส่ bubble มาอย่างดี มีใบ สินค้านะครับ สามพันสองร้อย บาท จังหวัดนนทบุรีนะครับ บางกรวย อ่ะ ในกรุงเทพนี่เองครับ ร้านเขา ก็ส่งมาหาผมนะครับ เอื้ออาทรลาดกระบังสอง โอเค ก็ถือว่าโอเค โอ้โห ห่อมาอย่างดีนะครับ คือให้ความสำคัญกับ สินค้ามากนะครับ ดูครับ นะ ก็จะเป็นบอร์ด Mitsubishi Electric นะครับ Inverter พี ซี Board แผ่น พี ซี บี นั่นแหละครับ นี่คือรุ่นนะครับ โมเดลนะครับ เอ็ม ยู วาย เค เอส หนึ่งสาม วี เอฟ ที เอช หนึ่ง นะครับผม น้ำหนักก็อตเฟต ศูนย์จุดเจ็ดแปด กิโลกรัม มีน้ำหนักมาให้เรียบร้อยพร้อม อ่ะ ผมก็จะ แกะดูเลยนะครับ แกะดูเลย ก็ถือว่ากันกระแทกมาอย่างดีนะครับ ทางร้านก็ ขอขอบคุณมากในส่วนที่ ป้องกันสินค้าให้ลูกค้า อ่ะ ด้านในนะครับ ก็จะเป็นแผงบอร์ด นี่ครับ มีแท็กมี label มาอย่างดี แล้วก็ห่ออีกชั้นหนึ่งห่อ bubble ห่อกันกระแทกมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือวันอาทิตย์นี้ผมจะ นำไปติดให้ลูกค้านะครับ ที่หมู่บ้านพัฒสิริ ผมก็เลยต้องถ่ายคลิปไว้ เป็นหลักฐานนะครับ คือเนี่ยครับ ออกมาแล้ว หน้าตาน่าจะ เอส ห้าห้า หน้าตาหน้าก็น่าจะ เหมือนกันเดะนะครับ เหมือนกันเดะ เหมือนกันเดะ แผงบอร์ด น่าจะ ใช่เลยครับ มีก็คือเขาให้มาแต่แผงกับ ชุดประกอบก็คือเราไปประกอบได้เลยนะครับ เข้ากับอาเคส แล้วก็ไปเสียบ ปลั๊กเสียบสล็อตให้ตรง มันตรงรุ่นอยู่แล้วแหละครับ ถ้าเราสั่งถูกรุ่นตรงโมเดลทางร้านเขาก็จัดมาให้ถูกรุ่นนะครับ เนี่ยครับ ทุกอย่างเดี๋ยวเราไปถอดตัวเก่า แล้วก็นำไปใส่ แล้วก็เทสเครื่องให้ดูเลยนะครับผม ไป ปิดเลย ทุกอย่างเหมือนกันหมดเนาะ
เหมือนกัน
อืม ตัวนี้แหละสำคัญ ถ้าเสียบไม่ถูกนะ Red Brown Blue ปลั๊กนี้แหละสำคัญ บี ยู นี่ blue เนาะ <laughs> ถามด้วยความมั่นใจ <laughs> ถ่ายรูปไว้อยู่ บี ยู นี่ blue อ่า blue brown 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 อืม
No.
อืม เป็นไง เรียบร้อย สามปลั๊กสี่ปลั๊ก โอเค เข้าร่อง ตัวนี้เข้านี้ โอเคก็ไม่มีอะไรมาก ตายละอันนี้สีไหนก่อนวะ เหลือง อ่ะลองเอาเหลือง ส้ม เอาตาตัดวิดีโอก่อน ทุกครั้งที่นี้อย่ามั่นใจนะ บางครั้งไฟมันค้างอ่ะเราต้องเช็คก่อน เราค่อยจับได้เนี่ย แสดงว่าไม่มีไฟ พวกนี้เขาเรียกสายสัญญาณแต่สองเส้นนี้คือไฟ
อืม
อันนี้ยังไงก็ไม่มีไฟมันเป็นส่งสัญญาณมาจาก ข้างใน นี่แหละที่บอกว่ามันเสีย เขาทำสั้นไป
เนาะ อันหนึ่ง
ฝนตกไม่ห่อนด้วย
ว้าย มาตรงมาสองหมื่นเลยล่ะ
เอาอยู่นี่บ่
เออ
แม่นอยู่บ่
เออสองหมื่นแล้ว
อ๋อ ฝ่าในนิคมกับนี่บ่คือกันเนาะ
บ่บ่บ่ต่างกันต่างกัน สองหมื่นแล้ว เมื่อกี้เขามาว่านี่
เอาบ่
นี่ดิ ต้นกันซ่านี่ ต้นกันซ่ามาให้ว่านี่
บ่ได้บอกให้เราฟังบ่
บอกอยู่
บ่
บอกเออ บอกแล้วก็อยู่ด้วยกันไปเฮ็ดงานด้วยกันเนาะ
อืม
งานด้วยกันโดยตรงเลย
หัวมันเริ่ม ไม่ดีแล้ว อะไรวะ
ไม่รู้ ลมหรือเปล่า ดูไม่จากลม
ลมไหม นึกว่าอะไรขาด หัวมันไม่ดีเลยวะ เกี่ยวไม่ดีแล้ว ช่างขันแรงจัดหรือเปล่า สายพวกนี้ ขันไม่แน่นก็ส่งสัญญาณมาไม่ได้นะ เห็นไหมสัญลักษณ์ แอล เอ็น
ครับ
N นี่คือนิวตันเขาเรียก
นิวตัน
โค้ดของไฟฟ้าก็คือลายตัว L เห็นไหม
ครับ
สีน้ำตาล เส้นสีดำก็คือไฟ ถ้ามีเส้นสีดำกับสีฟ้า เส้นสีดำก็คือไฟ
อืม
สีฟ้าคือนิวตัน
ครับ
ถ้าแดงกับขาว แดงต้องเป็นไฟ ขาวต้องเป็นนิวตัน สีเขียวคือสายดิน แต่นิวตันกับดินมันพ่วงกัน เหงื่อแตกนะ
ครับ
พรรษาแตกแล้วพ่อเมื่อคืนเนี่ย
<laughs>
ทนไม่ไหวต้มไก่กิน ถ้าถ้ามีอาหารแบบที่มันนี้มันจะเนี่ย มันจะรู้สึก
ผม ผมพูดกับแอมอยู่เมื่อวานพ่อน่าจะแตกพรรษาไปติดแอร์นี่แหละ
<laughs> มันเหนื่อยแล้ว
แล้วแอมบอกว่านี่เดี๋ยวจะไปฟ้องแม่
<laughs> ยังไม่รู้นะน่ะ นี่บอกว่าเออตั้งแต่เมื่อคืนนะ เดี๋ยวคนหนึ่งอยู่นี่แหละ เดี๋ยวคนหนึ่งไปกับพ่อ ไปตัดไป
ครับ
พัดลมหมุนไหมเต้ เอาเหรอ เดี๋ยวรอสักพักก่อน อะไรเสียเนาะทีนี้ เปลี่ยนบอร์ดไม่นาน ก็เช็คมันก็แจ้งว่าบอร์ดเสียนะ ใน error code มัน เรามาเปลี่ยนเบรกเกอร์กัน ตรงนั้น เพิ่มเบรกเกอร์ให้ลูกค้า โอเคปะ ขอวัดดูก่อน